ละครหนึ่งในร้อยหนึ่งวันพันตัวละครจริงๆค่ะ แต่ถึงเรื่องราวจะเยอะแค่ไหนก็ไม่พ้นสายตาของสาวคนนี้ไปได้ เป็นตัวละครที่ทำแฟนๆ หัวเสียใส่สุดๆ ช้อยน้ำหนึ่งสุทธิเดชาในผู้เป็น ซี ซี ที วี มีส่วนร่วมทุกเหตุการณ์ในบ้านวรธบุตร โดยเฉพาะเรื่องสาวของพี่ชายคุณพระ พระเอกต่อธนภพ ที่เคยมุ่งมั่นจะจัดให้ลงเอยกับจันทรหลิงหลิงคอง โดยน้ำหนึ่งรีบออกตัวว่าชอยนี่แหละคือคนสำคัญของบ้าน คอยเตือนสติพี่น้องแต่ก็มีปมซ่อนไว้ด้วย มารอดูว่าชอยจะถึงจุดระเบิดเมื่อไหร่ แล้วจะทำครอบครัวพังไหมในหนึ่งในร้อยค่ะ
ต้องพูดว่าปวดหัวทุกคน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราเข้าใจว่ามีนน่ะรักอนงเนาะคือมีนรักย่าในเรื่อง แล้วเราเข้าใจว่าพี่ใหญ่อะหลงรักจันทรคือเราอะรักพี่ใหญ่มากคือไม่ใช่ว่าไม่รักไม่รักมีนะ แต่ว่าเราจะเข้าข้างพี่ใหญ่ก่อนเสมอ เพราะเรารู้สึกว่าพี่ใหญ่อะเสียสละกับปัญหาในบ้านอะใครเห็นใครได้อยู่ในเหตุการณ์ก็รู้สึกไม่ดีกันทั้งนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนลุ้นเรื่องราวของหนึ่งในร้อยด้วยนะคะ หลายปมมากๆ แล้วก็หลายเหตุการณ์มากๆ แต่ละเรื่องแต่ละเหตุการณ์เนี่ยพีคสุดๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันลุ้นในหนึ่งในร้อยค่ะ